ปาไปลูกปะเรากลับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันดีกว่าไปหมู่บ้านที่เรารักไงไปกลับกันดีกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยป้าอะไรอีกแก
อืม โอเค อะไรอะ
ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้มนุษย์หมาป่าหนึ่งล้านตัวจะทำลายหมู่บ้านนี้กดด่วนด้วยมาหมู่บ้านนี้มันจะมีมนุษย์หมาป่าหนึ่งล้านตัวโอ้ชิตมาเต็มเลยดีเร็วอ้า
โอ้ my god
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกท่านนะครับดูผมไซโคปาราเฟลเคียคุณนะครับจากเกมของไมค์ครับนะครับวันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงในบ้านใต้ดินที่เป็นลาวานะครับเพื่อหนีจากมนุษย์หมาป่าหนึ่งล้านตัวโอ้โหปาเล่นเล่นปาก็จะเล่นมุกว่าเสร็จแล้วพี่แซมแค่นี้ใช่ไหม
อ๋อแหละ ไม่ น้องตกแต่งบ้าน
ใช่
ก็คือหน้าที่น้อง
อ่าเราจะฆ่าแกให้หมดอย่าลืมกดกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนโอ้โห
อ๋อ
ดี
โอเคทุกคนนะมาเริ่มสร้างกันดีกว่านะครับทุกคนก็อย่าลืมให้คะแนนนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยให้คะแนนเท่าไหร่นะครับเต็มสิบนะทุกคนอย่าเพิ่งพิมพ์นะฮะจนกว่าทุกคนจะดูคลิปจบนะครับมาเริ่มสร้างกันเลยทุกคนเฮ้ยปาออกไปจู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 ออกไปนะ
เอ้ยบัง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 
นี่ เรามาเริ่มสร้างกันเลยทุกคนครับเราจะสร้างเป็นเนี่ยทุกคนผมจะไม่สร้างบ้านใต้ดินแบบธรรมดาทุกคนธรรมดาเนี่ยมันเกินไปใช่ไหมทุกคนเราเคยสร้างบ่อยแล้วเราลองทำแบบเป็นใหม่มั่งอ่าใช่แบบพิเศษใส่ไข่ทุกคนเราลองสร้างแบบอะไรใหม่ๆมานะทุกคนที่ไม่ใช่อะไรเดิมๆนะฮะเหมือนแฟนนะครับเราต้องหาแฟนใหม่นะครับเราจะเอาแฟนเดิมๆไม่ได้นะฮะ
เราจะสร้างแบบเพจใส่ไข่ ใช่ แซมแล้วก็น้องเอาไอ้นี้ด้วย
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยปาไม่ดีแกปาปาไม่ดีปาไม่ดีปาไม่ดี
ใส่นมข้น แซมน้องขอเอาใส่นมข้นด้วย
อะไร
ใส่ไข่แล้วก็ใส่
ได้ใส่แบบพิเศษใช่ไหมไม่ใช่โรตีทำทำทำเป็นโรตีเลยปาปาเฮ้ยเมื่อกี้ปาเขาไม่ยินที่เราเล่น
ข้นแล้วก็น้ำตาล ฮะ
สองสามสี่
มุกกันหรอปะเออว้าวว้าว
เออใช่ ถ้างั้นน้องไม่คุยกับพี่
อ่าอยากเล่นอยากเล่นเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่บอกว่าอะไรไหมทุกคนดูคนดูผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
มา ถ้างั้นเดี๋ยวน้อง ถ้างั้นน้องย้อนกลับไปดูคลิป
อ่าพี่บอกเล่นพี่บอกเมื่อกี้เมื่อกี้เคยทัก
แล้ว
สารภาพมา
เคยทักทักมาบอกพี่ว่าอ่าเราต้องหาอะไรมาใหม่นะครับเหมือนแฟนเราต้องหาใหม่ๆเหมือนกันเคยบอกงี้เลย
<laughs> คุณเยอะแยะ
เอ้ยเคยคุณสร้างอะไรลบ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 มาทุกคนครับตรงนี้นะครับเราทำเป็นจุดตรงนี้เราทำเป็นฟาร์มข้าวนะทุกคนพี่ต้องต้องใส่พี่ปาหายไปไหนพี่ปาพี่ปาเขาเป็นยุงไปแล้วปาเป็นยุงนี่ต้องทำเป็นแมงมันเป็นแมงมันเยอะ พี่ปาพี่ปาเขากลายเป็นแมงมันแล้วทุกคนครับแต่เขาล้อเหมือนเขาล้อเหมือนพระกำลังสวดอะไรสักอย่างนะฮะทุกคนโคตรเหมือนเลยนะฮะโอเคเราจะทำอย่างนี้เดี๋ยวอันนี้เราจะไม่ลงใต้ดินทุกคนใจเย็นนะฮะเดี๋ยวเราจะลงใต้ดินกันแล้วเฮ้ยแมงวันออกไปทำตัวรำคาญเป็นแมงวันเลยทุกคนพี่ปาเขาคือซุปเปอร์แมลงวันทุกคนเออทำเสมือนเลยนะฮะ
เปเสมือนเลย
เอาตะหลิวมาตีสิ
เออเออไม่ใช่ตะหลิวเขาเรียกไม้ไม้ตบยุงไม่ใช่เหรอ
เอาไว้ตี เอาไว้เดี๋ยวมาตี
เออไม้ ไม้ตะยุงกลายเป็นตะหลิวไปแล้วอะไรวะเนี่ยโอเคเราทำทางเราทำทางลงเพื่อที่เราจะลงไปข้างล่างนะทุกคนเป็นบ้านใต้ดินของเราเลยนะฮะยังไม่เลิกเป็นยุงอีกไอ้เป็นแมงวันอีกอะ
ไอ้แมว แมว
ทุกคนครับครั้งแรกซื้อที่ฉีดแมงวันมาทีฮะแต่กันทุกคนเราว้ามาอีกทีนะฮะเดี๋ยวเป็นนกเยอะแหละจากเป็นยุงจากเป็นแมงวันกลายเป็นนกไปแล้วป่านะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนเห็นป่ะตอนนี้บ้านใต้ดินเราเริ่มแบบพัฒนาแล้วทุกคนเราต้องจับจอบพะแนงจอบพะแนงคืออะไรผนังนะครับ
Evolution หิวหิวอะไรวะ
จอบผนังเอออยากกินพะแนงเฉยเลยนี่ไอ้เสียงนกรำคาญ
ไอ้นกอยากอยากกินนกย่าง
นี่ทุกคนครับเอออยากกินนกปิ้งเหรอทุกคนตอนนี้เราต้องเจาะตรงนี้เจาะผนังเพิ่มนะทุกคนเพื่อที่เราจะทำเอาเป็นห้องนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวบ้านเราก็อาจจะไม่ใหญ่อะไรมากนะครับเราจะเน้นความสวยงามเป็นที่สุดเลยนะทุกคนนะประมาณนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอเคเจาะไปก่อนโอ้ที่หมายนะทุกคนข้อเสียของการเจาะอ่าพื้นข้างล่างนะฮะตอนนี้คือว่ามันเป็นนั่นน่ะเขาเรียกไงนะมันเป็น gravel อะทุกคนอาจจะเจาะยากนิดนึงนะทุกคน
แล้ว แต่น้องตกแต่ง เอค่ะ
นี่เราเออเดี๋ยวพี่ปาเขาจะเป็นอ่าฝ่ายตกแต่งนะครับผมจะเป็นฝ่ายฝ่ายเอาเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำเฉยเลยเอ้าเอ้าตรงนี้มีถ้ำอาจจะกบยากไหมไม่น่ายากนะ
เขาจะเป็นฝ่ายเคียวยะเอง
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวผมจัดการให้
นี่เราจะเอาตรงนี้จะอ่ะแค่ดูตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นห้องครัวนะแล้วก็อ่าตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา
ก่อนห้องครัวผม
เราได้ตกแต่งเดี๋ยวนะ
ผมอยากทำอันนี้ด้วยครับมันเป็นนั่นเขาเรียกไงนะมันเป็นอ่าเป็นน้ำเป็นน้ำเขาเรียกนะเป็นน้ำหมายถึงยังไงนะอ่าเป็นเป็นเป็นแบบตรงนี้อาจจะเป็นน้ำทุกคนผมอยากแบบมีความธรรมชาตินิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ได้เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนตรงนี้อ่ะตรงนี้จะเป็นจุดทางเชื่อมเดี๋ยวคุณคิดคุณคิดว่าอะไรห้องครัว
ค่ะ
ครัว
คุณแปลอย่างนี้เลยล่ะสุดยอดจริงๆเลย
ใช่แล้วผมผมผมแบบมีแผนกตกแต่งเหรอ
อ๋อ โอเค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 นะครับประมาณนี้
ในแผนกตกแต่งผมกำลังคุณว่านอยู่
ได้เลย ได้เลยแผนกตกแต่งกำลังเป็นนกอยู่เนี่ย
เจ็บ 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 เจ็บ
เฮ้ยตกแต่งเป็นนกได้ไงเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ห้องใต้ดินแค่ตรงนี้เราต้องมีห้องน้ำก่อนเพราะว่าเราเริ่มเราลืมสร้างห้องน้ำมานานมากทุกคน
ว้าว ใช่
เฮ้ยโทษนะ
บ่อยมาก
ทำห้องน้ำแบบใหญ่พอตัวนะ
ไปยินบ้านคนอื่นเรา
เพราะว่าน้องจะวางอ่างออนเซ็น
ได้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 
แล้วก็วางโถส้วม
อ่ะประมาณนี้อ่ะตรงนี้ห้องน้ำกับห้องครัวติดกันแล้วกันนะครับเพราะว่าแบบพอกินข้าวเสร็จปุ๊บปวดขี้ขี้ห้องครัวเลยนะฮะประมาณนี้
เดี๋ยว ๆ ขี้ห้อง
คุณที่ห้องครัวเดี๋ยวไม่ใช่ที่ห้องน้ำอันนี้ก็อาจจะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำห้องครัวอาจจะติดกัน
ค่ะพี่
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วติดป้ายกำกับ
ประมาณนี้นะ ไหน ห้องน้ำโอเคโอเคติดอย่างนี้เลยนะโอเคนั้นเราจุดประมาณตรงนี้เพิ่มแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอเจาะฝาผนังเพิ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันเป็นห้องห้องน้ำนะอ๋อตรงนี้ทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ป่ะผมอยากที่ผมบอกไปนะครับผมอยากเพิ่มความธรรมชาติเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางน้ำแล้วกันทุกคนตรงนี้ถ้าทุกคนจะสงสัยน้ำอะไรมันอาจจะเป็นน้ำเฟรนช์ฟรายหรือน้ำลาวาผมก็ไม่แน่ใจนะ
แน่นอนฮะ เยี่ยมเยี่ยมผมด้วย
ไม่ใช่เยี่ยวไม่ใช่ฉี่เว้ย
ครับผม
อ๋อเหรอ
เออนะครับเบอร์คนดูกินข้าวอยู่อะไร
เพราะว่า
โอ้
น้องว่า
เงี้ย
โทษครับโทษครับโทษครับ
มันเป็นชีสอะ
ฮะ
น้องว่ามันคือชีสเว้ย
น้องคือนกอะตอนนี้น้องคือนกใช่ครับทุกคนไอ้ทุกคนครับตอนนี้มีใครกำลังกินข้าวไหมครับทุกคนลองคอมเมนต์ดูครับมีใครกำลังกินข้าวไหมฮะนะครับตอนนี้คุณอร่อยอยู่เป็นไงทุกคนนี่ครับผมมีความเป็นธรรมชาติทุกคนในบ้านนี่เป็นไงมีความธรรมชาติหน่อยๆนะครับเราจะวางตรงนี้เป็นเป็นทรายแล้วกันทุกคนอ่ะตรงนี้ไม่เอาตรงนี้จะเป็นจุดทางเชื่อมทางเชื่อมอ่ะประมาณนี้มีทั้งสองทางเชื่อม
สวย ค่ะ ไหนพี่พี่ลองแปะซิแปะตรงนี้ไว้
ประมาณนี้อ่ะ
แล้วตรงนี้คืออะไรห้องน้ำใช่ไหม
นี่ นี่พี่จะแปะตรงนี้อันนั้นห้องน้ำโอเคครับแปะไปแล้วใช่
โอเคใช่
งั้นทาง
sugar cane อยู่ไหน sugar cane นี่
โอเคนี่ผมเคลียร์ก่อนผมเคลียร์ก่อน
นี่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 อ่ะประมาณนี้วางไม่ต้องเท่ากันกันเดี๋ยวสูงกันสูงกัน
แซมลองเซตเซต แซมเซตบล็อกให้หน่อยค่ะ
ฮะ
ของน้อง
ได้เลยได้เลยได้เลยเจ้านกเดี๋ยวข้าจะตกแต่งให้เจ้านกเองนะตรงนี้เป็นห้องรับแขกครับตรงนี้ครับห้องครัวไอ้ห้องรับแขกตรงนี้ครับแปะแปะแปะลงไปแล้วตรงนี้ห้องรับแขก
ไป
เอาเอาเอาเราแข่งได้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 
แปะแปะแปะห้องรับแขกนะครับตรงนี้
เราเราที่แผนกจัดการ
ใช่ห้องรับแขกประมาณนี้โอ้ยตรงนี้ห้องครัวห้องน้ำก็ใหญ่นะประมาณนี้เลยนะครับผมทำการปูปูพื้นก่อนปูพื้นก่อนนี่ปูพื้นเรียบร้อยแล้วปูพื้นอ่าใช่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 อันนี้ครับผมประมาณนี้นี่เป็นไงมีความแบบว่าธรรมชาติหน่อยๆทุกคนครับนี่วางใบบัวด้วยนะครับธรรมชาติหน่อยๆใบบัวรู้สึกสีไม่สดใสเลยฮะใบบัวใบ
พื้นค่ะพี่พื้น
อ่า
บัวเน่าแล้วนี่ประมาณนี้
เอ๊ยไม่ใช่ เรา เราจะ
นี่
ทำห้องน้ำนี่หว่า เราจะเอาเซตห้องนอนมาทำไม
สวยสวยมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเริ่มไปวางเฟอร์นิเจอร์ดีกว่ามาทุกคนต่อไปเราจะตกแต่งห้องนอนนะครับห้องนอนเนี่ยผมคิดว่าเราต้องเป็นสีส้มใช่ไหมทุกคนก็เป็นลาวาเอาสีส้มๆใช่ไหมครับเราทำทั้งหมดสามเตียงทุกคนสามเตียงเราจะไม่เหมือนกันทุกคนอันนี้คือโซนของพี่แซมตรงนี้อันนี้โซนของพี่ป่าของเคยะตรงนี้
โต๊ะของน้องต้องใหญ่ที่สุดในโลก
นี่ของเคยะอันนี้อันนี้อันนี้เลยเป็นไงครับอันใหญ่ปะ
แต่โต๊ะของน้องต้องใหญ่ที่สุด
แน่นอนแน่นอนบาของบาเนี่ยใหญ่สุดๆไปเลยล่ะของเคยะนี่ก็ใหญ่อ่าเล็กมากๆเลยล่ะ
เอ้ยอย่างน้อยอย่างน้อยเตียงผมก็ไม่ใช่เตียงพ็อป
นะครับทุกคน อ่าเตียงพร้อมไหมไม่ไรเดี๋ยวผมเขาแยกคุณนอนแล้วกันนะ คือเตียงขยะมันเป็นเตียงที่ไม่สามารถเตียงที่นอนได้เตียงเดียวทุกคนนะเตียงอื่นนอนไม่ได้ทุกคนนะมันเป็นเตียงแบบเตียงเตียงตกแต่งไง
เนี่ยข้อดีข้อดีผมเออ
ไม่น้องจะกระทืบเลยนะ
แต่ข้อเสียเยอะแยะเลย
ลงไปนอนใต้เตียง
อ่าแล้วเป็นไงเป็นไงคุณโดนกระทืบแล้วนอนใต้เตียงแน่อันนี้คือจะเป็นโซนของยะเขาเขาเป็นคนอ่านหนังสือเก่งนะฮะหนังสือโป๊ฮะบอกเลย
เออ เอ้ยไม่ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เหรอต่อไปเราต้องหา
เรื่องงานอดิเร คือเขาจะชอบหยิบมาดูเป็นประ
ผมผมดูออนไลน์
ใช่ใช่ใช่ครับขยะเป็นคนอย่างนั้นเลยนะครับเราจะเป็นโทนสีส้มแบบออกดำๆแล้วกันทุกคนต่อ
จำเลยนะคะ ใช่แล้ว
เออเราไม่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 แก้ตัวให้ด้วย
ไปนะครับผมจะหา ไม่แก้ครับไม่แก้ครับผมต่อไปเราจะหาเกี่ยวกับที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับสีดำนะทุกคนดำเหมือนหน้าขยะนะเพราะหน้าขยะเป็นคนหน้าดำนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยบุลี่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 
มาไปถือว่าเป็นคนหน้าดำความเครียดไงเออเครียดบ่อย
นั่น มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
ใช่แล้วครับผมใช่แล้วครับอันนี้จะเป็นโซนของพี่ปานะทุกคน
ไม่มีต่อเลยเหรออุตส่าห์พูดขนาดนี้แล้วไม่มีต่อจริงๆใช่ไหม
นี่ ขยะระเบียบประตูเป็นนี่ไงเออ
อุ้ยดูเท่ว่ะ เปิดจับจับจับเลยว่ะ
เออว่ะ ลองเดี๋ยวลอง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 ดูลองดูลองดูนี่นี่เราต้องขุดตรงนี้ออกทุกคน
โอ้ห้องครัวนี่ก็แบบคนสวยเขาทำกันแบบมันก็สวยอยู่แล้วนะ
นี่ฮะดู นี่ นี่เฮ้ยป่าดูประตูบ้านเราดิป่ะดูห้องนอนเป็นไงฮะ
เฮ้ยโคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรรวยโคตร
เออโคตรเจ๋งโคตรคูลคูคูโคตรคูลเลยว่ะทุกคนโคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรคูลนะฮะโอเคตรงนี้เป็นโซนออกพี่ปาไปเลยนะคนพี่ปาเขาชอบแต่งตัวเราต้องเป็นโซนพี่ปาไปเลยตรงนี้อะไร
ดี พี่แซม พี่แซมน้องตกแต่งห้องครัวสวยที่สุดแล้วมาดู
ว่าไง โอเคได้เลยสักครู่เดี๋ยวพี่กำลังทำห้องนอนน้องอยู่น้องไม่เอาห้องนอนแล้วไง
เอา
เออเนี่ยห้องนอนน้องพี่ปาก็ประมาณนั้นนะครับต่อไปจะเป็นห้องนอนผมนะห้องนอนผมก็ชุดแต่งตัวก็จะติดตรงนี้ไปเลยแล้วกันทุกคน
เอาแบบหรูหราหมาเห่านะถ้าหมาไม่เห่านี่ไม่เอานะ
ติดตรงนี้ ได้เลยได้เลยถ้าหมาไม่เห่านี่คือหมาไม่ร้องใช่ไหมเพราะหมาไม่เห่าอะไรแบบนี้ตรงนี้นะครับทุกคนห้องนอนก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเราต้องวางเป็นทีวีไปเลยนะครับตรงนี้แล้วก็วางเป็นโซฟาไปชึบแล้วก็วางเป็นตู้ตรงนี้หนึ่งอันสวยงามแล้วก็มีพัดลมหนึ่งหน่อยละกันทุกคนอ่ะทั้งหมดทั้งหมดมีต้องสี่ตัวนะครับทุกคนอันนี้เป็นตัวของตัวห้องนั่งเล่นอันนี้ห้องนอนพี่แซมวางตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่าไฟค่าไฟค่าไฟ
ห้องนอนพี่แซมตรงนี้ต่อไปห้องนอนพี่ปาเอ้ยนั่นก็ไม่ต้องเอากันเอาแอร์ไปเ
เออ
เออแอร์หนักกว่าเดิมอีกแอร์
อาพัดลมเอาแอร์เลยแล้วกัน แอร์ยิ่งกว่าเดิมอีกอันนี้เป็นของพี่ปานะครับโซนพี่ปาตรงนี้จะเป็นห้องขยะตรงก็ให้พัดลมเป็นตัวหนึ่งเป็นห้องขยะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มี
หนักกว่าเดิม
เฮ้สวัสดี
ไฟติดไว้เชือกประมาณนี้เฮ้ยนกเข้ามาในห้องผมทุกคนไอ้ปาเข้าไอ้ปาเข้ามุนตะโตดิมุนตะโตได้ไหมมุนตะโตเฮ้ยมุนตะโตได้เหรอ
เฮ้สวัสดี
น้ำปานอนตรงนั้นแล้วกันนะโอเคทุกคนครับ
แล้วน้องเข้าตู้เสื้อผ้าพี่แซมวางตู้เสื้อผ้าให้น้องหน่อยจี
ทำไมเนี่ย
ตู้เสื้อผ้าน้องน้องเผลอทุบทิ้ง
อ๋อเหรอทุบทำไมอะแกโอเคมาได้ทุกคนครับต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีแล้วกันทุกคนแล้วก็ชีวิตเราอยู่สี่ชั่วโมงกันทุกคนไปกันมาทุกคนต่อไปนะครับเราจะทำการตกแต่งห้องน้ำกันดีกว่านะครับมาตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมวางอ่างน้ำไว้แล้วทุกคนวางไปเลยครับทุกคนวางทับไปเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็วางเป็นโถส้วมตรงนี้นะฮะเราทำเป็นห้องนอนไปแล้วโถส้วมแล้วก็เป็นที่อ่างล้างหน้าตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันอ่าประมาณนี้แล้วก็วางเป็นที่นี่อ่ะแล้วก็ทิชชู่อันหนึ่งอ่ะตรงนี้ไว้ให้เกียร์เออนะฮะฮะ
พี่แซม เฟอร์นิเจอร์มันต้องเป็นสีส้มไหมอ่ะน้องไม่ชอบ
ผมผม
สีส้มก็ได้ไม่สีส้มก็ได้แล้วแต่เลยปลาซางสีขาวก็ได้แล้วแต่เลยนะโอเค
สีส้ม โอเค
นั่งรอ
ห้องน้ำประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ลืมติดไฟทั้งบ้านเลยทุกคนนะผมลืมติดไฟติดไฟก่อนแล้วกันนะ
และเป็นหน้าที่ของผมเอง
นี่แน่นี่แน่ไม่ต้องปกติแล้วนี่ไงหลอดไฟ แอลอี
ไม่นะ
ดี แอล อี ดี จะจัดเลยทุกคนประมาณนี้นะครับโอเคนั่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำบ้านเสร็จแล้วก็เรามารีวิวเพื่อเซอร์ไพรส์คนดูกันอีกทีว่ะทุกคนออกหน้าหายไปแล้วโอเคไปกันบ้านของพวกเราทั้งสามคนก็สองคนหนึ่งตัวแล้วกันทุกคนมันเป็นนกหนึ่งตัวนกหนึ่งตัวโอเคครับ
อ้า
ได้หนึ่งตัว
ทุกคนพี่ปาก็จะเป็นคู่หูพวกเรานะฮะคอยช่วยพวกเราใช่ไหมปา
จริงจริง
ใช่แล้ว
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามารีวิวบ้านกันทุกคนครับภายนอกก็ประมาณนี้ทุกคนครับดูภายนอกกันเลยประมาณนี้ทุกคนไงเป็นบ้านใต้ดินที่แบบว่าเป็นไงสวยขึ้นเยอะไหมทุกคนสวยกว่าแต่ก่อนนะใช่ไหมทุกคน
สวยอ่ะโคตรสวย
ทุกคนก็อย่าลืมนะครับพอดูเรารีวิวเสร็จนะครับทุกคนอย่าลืมให้คะแนนนะครับว่าเต็มสิบทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่นะครับทุกคนมาเนี่ยผมภายนอกนะครับตรงนี้จะมีสวนเล็กๆนะครับทุกคนให้เราเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวฟาร์มข้าวหรือว่าเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
ทำฟา
ประมาณนี้เลยเนาะ
สิ่งที่น้องภาคภูมิใจมากที่สุดคือห้องครัวเว้ย
คืออะไร อ่าอ่าแต่ดูที่อย่างก่อนปาเนี่ยนี่เลยครับผมเราจะลงข้าวแบบลงมาแบบชิวๆทุกคนนะเป็นไงเป็นแบบธีมลาวาทุกคนคิดดูคิดดูทุกคนคิดดูนะถ้าเราแบบไม่ใช่ธีมลาวาผมว่าน่าจะสวยกว่านี้แต่ว่าวันนี้เราเป็นโจทย์ไงทุกคนประมาณนี้นะนี่แล้วก็ตรงนี้จะมีแบบมีความธรรมชาตินะครับเราเดินแบบข้ามสะพานตรงนี้นะข้ามสะพานก็จะแบบมีแบบเป็นน้ำแบบสวยธรรมชาตินะครับมีแบบไผ่นะครับประมาณนี้
โอเค ใช่ ใช่ อะฮะ ใช่ ใครร้อนก็กระโดดลงไปเลยนะคะ
ตายครับผมตายนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนหยอกเล่นนะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้เป็นโซนแรกนะครับจะเป็นโซนเกี่ยวกับห้องรับแขกนะครับตรงนี้จะมีนั่งดูทีวีเล็กๆนะครับประมาณนี้แล้วก็นั่งคุยกันแบบ
ไม่ได้ ค่ะ ใช่ชิล ๆ ค่ะ
ใช่ชิวๆเลยประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็แบบ
ทะเลเทเมาก็ว่าไป
อ่าประมาณนั้นได้นะตรงนี้จะเดินก็ได้ไม่เดินก็ได้แล้วแต่นะทุกคนก็แบบมีความแบบธรรม่ชาตินะครับสวยงามประมาณนี้เลยเพราะว่าเราอยู่ใต้ดินเนาะทุกคนนะเราก็แบบมีความแบบสวยงาม
ใช ใครอยากชะที่จะ อเวนเจอร์นะคะก็กระโดดลงน้ำก่อนนะ
โอ้มันก็โดดน้ำเล่น
ได้ตายไปเลยนะครับทุกคนหยอกเล่น
คะ แล้วก็ค่อยขึ้นมาบนบก <chuckles>
นี่ทุกคนมาดูห้องรับแขกไอ้ห้องครัวกันดีกว่าทุกคนประมาณนี้นะทุกคนนี่ประมาณนี้อันนี้พี่ปาวเขาเป็นคนสร้างห้องครัวประมาณนี้นะทุกคนเป็นไงสวยนะเห็นไหมทุกคน
อะฮะ ใช่ครัว มากที่สุดแล้ว
โอ้ย
มีเตาองเตาอบครบนะครับผมแล้วก็จะมีข้อจริงอ่ะถ้ามันไม่ติดบั๊กทุกคนถ้าเราแบบทุกคนเห็นมันสว่างอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนมันเป็นบั๊กของเตาอบนะครับทุกคนถ้าเราไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็สวยนะครับแต่ว่าต้องใช้นะเพราะว่ามันมีแค่เตาอบเดียวที่สามารถใช้ได้นะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีตู้เย็นมีของอาหารเรียบร้อยนะครับนะเกียร์เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ เฮ้ย คุณเคียวยะเป็นเรา
นี่เป็นบาร์
เราต้องป้อนนมให้คุณเคียวยะก่อน
เอ้ยแกคุณนั่งเก้าอี้เด็กอ่ะเก้าอี้พังได้ไงทุกคนนั่งเก้าอี้เด็กดิ
<chuckles>
เออว่ะมันนั่งได้ด้วยทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะตรงนี้เลยนะครับโซนห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้จะมีเป็นอ่างนะครับแล้วก็จะมีเป็นชักโครกอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปเครื่องใช้ส่วนตัวเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปห้องนอนตอนห้องนอนห้องไทยครับมามานี่มานี่
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องนอนประตูโคตรเท่อะ
นี่นี่มามามา ประตูเราเป็นประตูนี่เลยทุกคนห้องนอนแบบกว่าจะเข้าได้ก็แบบเออว่ะตู้เซฟแบบตู้นี้เลยทุกคนดูดิ
เซฟ
กว่าจะเข้าได้นะคะ
นะฮะ
ในชีวิตจริงเนี่ยก็ง่วงก่อนนะคะ
ใช่
นอนหน้าประตูนะคะ
ใช่แล้วนะครับขวามือเลี้ยวขวามานะครับจะเป็นโซนของห้องนอนขยะเลยนะครับจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าดูถ้าดูภายนอกนะดูมาเนี่ยทุกคนรู้ป่ะขยะจะเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นในความในการทำงานนะมีนาฬิกาในการตื่นนอนใช่มุ่งมั่นในการทำงาน
อา แสดงมุ่งมั่นมากเลย แต่แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เขานอน
ไม่เลยขี้เกียจนอนทุกวันนอนนอนบ่อยสุดแล้วในในบรรดาสามคนเรา
ไปเลย ทุกวันนะคะ ใช่
คุณคุณคุณมาพูดเล่นไหม
เนี่ย เนี่ย ขยะนาฬิกานะครับเอาไว้แบบว่าแบบปลุกในการตื่นไปทำงานนะครับหนังสือก็เอาไว้อ่านคู่มือในการทำงานแล้วก็มีแล้วก็มีเอกสาร
อะฮะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หนังสือ
จริงครับผม
ไม่ใช่ไอ้นี่ค่ะคู่มือนะ
หนังสือโป๊มาเลยนะฮะหนังสือโป๊มาเลยนะฮะเออแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นของพวกเรานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของผมเองก็จะเป็นแนวแบบ
ใช่แล้วค่ะ
gaming หน่อยนะทุกคนมีเสื้อเป็นไงไม่มีกระโปรงแล้วเป็นไงไม่มีกระโปรงแล้วนี่
เฮ้ย
อา
มีเสื้อนะครับเอ้ยโนเขาเป็นเสื้อผมโนมันจิกเสื้อผมไปละ
เอ้ยโดนโดน
เออ
เนี่ยก็จะมีหนังสือการ์ตูนอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมีแบบว่าพวกคอมพิวเตอร์นะครับมีเก้าอี้แล้วก็แบบพวกเสื้ออะไรประมาณนี้ของผมเลยนะของพี่ปาก็จะเป็นโซนแบบรู้เลยเป็นโซนไหนๆโซนแต่งหน้านะครับทุกคนดู
ใช่ ใช่
จริง
มีโต๊ะเครื่องแป้งเยอะมากทุกคนมีสองโต๊ะเลยนะที่โต๊ะก็วางอะไรก็ว่าไปโซนโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีพวกกระโปรงนะครับมีกางเกงอะไรก็ว่าไปนะ
ประมาณนี้
อุ้ยอุ้ยคือ
นี่
ว่างๆ นี่ก็เข้า
เกงใน
ไปกางเกงในน้องนี่
เข้าไปในตู้เสื้อผ้านะ
กางเกงในน้องนี่กางเกงในน้องกางเกงในนก
เออเนี่ยมาดูอะไรกางเกงนงกางเกงในโอ้
เราดูกางเกงในนกทุกคนกางเกงในนกนะฮะเออประมาณนี้
เออกางเกงนอก
โอเคนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงดีกว่าทุกคน let's go มาทุกคนครับตอนนี้เราได้ทำการเตรียมตัวเพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนเรามีหัวเรามีชีวิตคนละสองชีวิตนะครับทุกคนอย่าตายกันนะครับทุกคนเข้าใจไหมมาทุกคนดูนะหมามายังหมาเฮ้ยหมาป้าหมาหมาป้าหมาป้าเฮ้ย
เย้ ได้เลย
มันกัดมันจะกัดน้อง
หมาป้าอุ้ยมันวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากใจเย็นใจเย็นวู้วู้วู้
มาแล้วมาแล้วมา
วิ่งเร็วมากใช่พลังของ werewolf ไงทุกคนที่ต้องคือมันจะมีบอสที่วิ่งเร็วกว่านี้นะทุกคนระวังด้วย
แล้วเมอร์ลินอะเมอร์ลินอะเมอร์ลินอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้องเป็นตัวล่อ
โอ้ย ข้ามมาเร็วข้ามมาเร็ว
เฮ้ยตายตาย ตาย
โอ้ยหมาป่าหมาป่าหมาป่ามันจะกินผมมันจะกินผมช่วยด้วยเฮลเฮลเฮลไอ้ปลาปลาเป็นนกอ่ะมันจะกินนก
ใช่ใช่
หมาจะกินนกทุกคนนี่
มีมี werewolf แล้วต้องมีเมอร์ลินด้วยนะคุณแซม
เมอร์ลินคืออะไรฮะ
เมอร์ลินก็คือคนไอ้นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวไอ้แก่นี่เล่นเป็นไอ้นั่นเลยผู้ยังรู้ไอ้ผมคือผู้ยังรู้แกนี่ข้ามมาข้ามมา
มันขอกลุ่ม
นี่นี่ข้ามมาข้ามมาข้ามมานี่ปลาพี่คือผู้ยังรู้พี่รู้ใครเป็นหมาป่าตอนนี้เอ้ยเคียเราถึงแกขึ้นมาดูข้างบนเร็ว
ไหนไหน
เออดูเร็วนกนกกำลังจะโดนกินครับดูเร็ว
นกโดนกิน
นกกำลังจะโดนกินทุกคน
เราถอยลงดูแซม
ปลาพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยไม่ได้เราช่วยกันเราเป็นเรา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 เป็นเพื่อนกันไงเราเป็นเราเป็นเพื่อนเราเป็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 นผู้ปกครองเดี๋ยวจะตายแล้วคุณยิงผมเนี่ยเรื่องห้องครัวอยู่ไหนเอาห้องครัวก่อนเฮียหิวอาหารมากผมเผาอาหารก่อนละกันนะทุกคน
มามา
มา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 เผาอาหารก่อนทุกคนครับเผาเนื้อไปเฮียผมมีเค้กกินเค้กเปล่า
กิน
นี่นี่เค้กเค้กเค้กยำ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 โอเคโอเคเหลือไว้กันนะเป็นปลาตะโก้เดี๋ยวขนมปังมีขนมปังอยู่เป็นขนมปังโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยปลากันช่วยปลากันทุกคนผมผมพี่ไปช่วยแล้วปลาพี่ช่วยแล้วเอ้าจะมืดเราไวจังเลยทุกคนรีบเคลียร์แล้วเดี๋ยวบอสจะมาแล้วบอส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 มาป่าเฮ้ยผมวิ่งเร็วมากตัวนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไหนไหนไหนมันเริ่มเห็นแล้วต้องรีบเคลียร์หมดครับทุกคนของนู้นเต็มเลยใช่ใช่ล่อมามาล่อมามาเดี๋ยวมันจะมีบอสหมาป่าด้วยทุกคนมันเป็นแบบยักษ์มากตัวใหญ่มากทุกคนในตอนคืนนะฮะ
แบบยักษ์เหรอ
ใช่แล้วมันคือยักษ์หมาป่าไงแกเฮ้ยผมเจอกุ้งผมเจอกุ้งยิงกุ้งออกยิงกุ้งยิงกุ้งนี่กุ้ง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 โอ้ยแกยิงผมแกดูนู่นดูนู่นไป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 เบงเบงเบงไปอยู่พี่ไปอยู่ไปอยู่พี่ไปพี่ไประเบิดอยู่ไปเบงไปปลามีตัวอะไรกำลังตีน้องข้างบนอ่ะ ตัวพี่เป็นตัวอะไรกำลังยิงปลาพี่ช่วยพี่ช่วยอยู่แกมีวิญญาณกำลังอะไรปลาอยู่แก
มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
เฮ้ยมันคือวิญญาณมันคือวิญญาณแกมันคือวิญญาณข้ามมาเร็วดีเรียบร้อยทางหมดทุกคน
โอ้ยแซมมันจะตายแล้ว
เฮ้ยปลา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 ไปกินอาหารไปกินอาหารนกนกกินอะไรนกกินอะไร
กินอะไรก็ได้อะผลไม้
อะไรนี่ไปเอาไปเอาไปนกกินขนมปังทุกคนนะไปรีบลงเถอะครับก่อนที่มันจะมีบอสตัวใหญ่มันจะมาครับทุกคนเร็วๆรีบรีบรีบลงให้หมดรีบลงรีบลงก่อนที่บอสตัวใหญ่มามานี่มานี่มานี่ทุกคนเข้ามาแอบเข้ามาเฮ้ยทำอาหารก่อนหรือทำอาหารหิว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 
ตกน้ำไม่ได้
นี่เนี่ยกินกินกินขนมปังกินเค้กอ๋ออาหารเริ่มสุกแล้วเอ้ยทุกคนเลือดบอสขึ้นแล้วข้างบนเห็นหวยไหม
ไหนไหน
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูจากตรงนี้ก็เห็นมันไว้ดูดิตัวโคตรใหญ่อ่ะดูดิ เออน้ำน้ำ
แน่
ยิงยิงสอยปลาปลาปลาไปล่อมาปลาไปล่อมาปลาไม่ต้องเริ่มไปล่อมาเนี่ยทุกคนนกกำลังไปล่อทุกคนครับนกไปล่อปลาปลาไปปลายิงคนเดียวก็ไหวนะเฮ้ยทุกคนไปปลาล่อมากลางคืนมันมาหาพี่แล้วเนี่ย
มันจะกินคุณปลาจะกินคุณปลา
ราชามนุษย์หมาป่าทุกคนมันคือราชามนุษย์หมาป่าทุกคนมันจะกินพี่แล้วทุกคนเฮ้ยระเบิดระเบิดใครเนี่ยปลาใส่หน้าผมทำไมเนี่ยเกือบไปแล้ว ลุมมันลุมลุมลุมย้ำมันลุมย้ำมันเบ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 นกนกนกกำลังยิงนกกำลังนกกำลังยิงนกกำลังยิงอยู่ ปลาปลาไปจิกมันเลยไปจิกมันไปจิกมันพี่ข้ามมาอยู่พี่ข้ามมาอยู่เลยเลยข้ามมาข้ามมาข้ามมันโอ้ยโอ้ยยิงผมทำไมเอ้านกหลุดนกหลุดนกเอานกนกออกไปแล้ว
ได้เวลาจัดการแล้ว
โอเคครับทุกคนตอนนี้นกนกออกเกมไปแล้วทุกคนครับนกนกหลุดนะฮะนกแหลกเกินข้ามมาข้ามมาเร็วข้ามมาเร็วโอ้โหโคตรถึกเลยทุกคนถึกมากราชามนุษย์หมาป่าทุกคนราชาเหรอราชาเหรอมาดิ
ของของพี่เออ
เออคิดว่าเฟี้ยวเหรอมาป้าป้า โอ้โคตรถึกอะเกียถึงมากเฮ้ยผมเจอ I am good ข้างหลังคุณด้วยเฮีย I am good
I am good
มาดิมนุษย์ป่านี่นี่ทุกคนไล่ยิงมันทุกคนมันคือหมาป่าตัวที่โคตรใหญ่ทุกคนมนุษย์หมาป่าฮะ
มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วด้วย
ใช่วิ่งเร็วมากมาสับตีแตกเลยทุกคนอาซาแกโอ้ไม่ยตายทุกคนดิมันโคตรถึกเลยถึงมากร่างกายมันทำด้วยอะไรวะเนี่ยดูเรื่องมันดิเรื่องมันไม่ตายทีทุกคนเจอแล้วคุณนะแล้วคุณข้ามมันดิแล้วคุณนี่อ้าวฆ่าแล้วคุณ สอยสอยมาสอยมันถ้าสอยไม่เร็วสอยไม่เร็วสอยไม่เร็วมันจะตายแล้ว ไม่ตายสักทีวะเนี่ยโคตรถึกเลยถึกเหรอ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 นี่นี่นี่ยังมันจะตายมันจะตายทีเดียวทีเดียว นี่เรียบร้อยตายเลยทุกคนครับโอเคครับไปนอนไปไปนอนไปเอาแล้วแล้วนกไปไหนนกไปไหนนกไปไหนละนกหลับเหรอ โอเคนกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่พี่ขอนอนก่อนนะนกนะนกอย่าเพิ่งเข้าเกมนะเพราะเตียงเราเป็นพ็อปกันเยอะมากเลยนะโอเคเดี๋ยวไปเร็วผมขอนอนเตียงคุณก่อนแล้วกันทีฮะ
ได้เลยเรานอนด้วยกัน
เออนอนด้วยกันนอนด้วยกันเฮ้ยใจเกเรแล้วเราเนี่ย
ห้ามตัว
ใจเกเรไม่ให้รักเธอโอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอไปเท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไซโคนปาราเฟลแล้วก็แชร์ของใต้คลิปด้วยกันนะครับคราวหน้าเนี่ยทุกคนอยากให้ผมเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนีจากตัวอะไรหรือว่าหนีจากใครหรือว่าเล่นเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม